คลิปนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับวิธีการเปลี่ยน หน้าจอนะครับ iPhone 11 Pro Max นะครับ ก่อนอื่นก็ถ้าเครื่องมันปิดได้ก็ ให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ แต่ถ้าปิดไม่ได้ก็กดพักหน้าจอไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ทำการนะครับขันเอาน็อตตูดออกนะครับน็อตตูดจะมี2ตัวเป็น5แฉกนะครับแล้วก็ ใช้ไขควงนะครับที่เป็น5แฉกนะครับขัน แล้วก็แยกเอาไว้นะครับ ทีนี้นะครับiPhone 11 Pro Max นะครับ เมนบอร์ดจะอยู่ด้านขวานะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแพจอแพอะไรต่างๆ จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เรานะครับหาแผ่นอะไรบางๆนะครับ มางัดนะครับ แซะขอบจอลงไปนะครับ แล้วก็งัดฝั่งนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเครื่องไม่เคยแกะมันก็จะแกะยากนิดนึงนะครับ เมื่อเราแกะขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ใช้เล็บก็ได้นะครับ เล็บในการไล่แซะนะครับแซะด้านข้างนะครับ ด้านล่างนะครับ ไล่แซะไปเรื่อยๆ แล้วก็ด้านขอบนะครับ ไล่แซะนะครับแซะไป เพราะว่าจอนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจอยังไงมันก็เสียอยู่แล้วนะครับ เราก็ งัดขึ้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดาย แต่ระวังนะครับอย่าให้มันขาดกระชากออกมานะครับ ถ้าเครื่องยังติดอยู่มันก็อาจจะช็อตได้ เมื่อจอหลุดแล้วนะครับ แล้วก็สไลด์ลงนิดนึงนะครับ สไลด์ลงด้านบนนะครับ สไลด์ลงนิดนึง แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ค่อยๆยกนะครับ แพจอนะครับ แพ แบตแพลำโพงนะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็หาอะไรมา พิงนะครับ มาพิงเพื่อประคองหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใช้นะครับไขควงนะครับ3แฉกนะครับ ในการไล่ขันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ รุ่นนี้นะครับ ต่อนะครับ พอดีลูกค้าเข้านะครับ เมื่อนะครับเราแกะจอมาแล้วนะครับ ให้ใช้นะครับไขควง3แฉกนะครับ ไล่ขันตัว ฝาครอบต่างๆออกนะครับ ทีนี้รุ่น 11 Pro 11 Pro Max นะครับ มันจะมีแบตเป็น2ขั้วนะครับ มีขั้วบนกับขั้วล่างนะครับ IC ชาร์จมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็แกะ ขันน็อตเอาตรงฝาครอบของ ซ็อกเก็ตของ ขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ เพื่อที่จะ ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะทำการ ตัดกระแสไฟนะครับ เพื่อ เวลาเราแกะแพนะครับ พวก แพต่างๆนะครับ จะได้ไม่ช็อตนะครับ ถ้ามีกระแสไฟอาจจะทำให้เกิดการช็อตได้นะครับ อันนี้ก็หยิบออกนะครับ แล้วก็ แกะขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ขั้วแบตเตอรี่คือตัวนี้นะครับ แกะออกแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย 100% นะครับ เราต้องทำการแกะขั้วล่างออก ขั้วแบตด้านล่างออกด้วยนะครับ แต่ช่างระดับ ชำนาญเขาก็ไม่แกะนะครับ แกะแค่ตัวนี้ก็พอนะครับ ปิดเครื่องก็พอ แต่สำหรับใครที่ทำเองก็ ยังไม่ชำนาญก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ แกะออกให้หมดนะครับ เมื่อแกะนะครับ ฝาครอบออกแล้วนะครับ ให้แกะขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแพรดำๆเนี่ยนะครับ แกะออกปั๊บ ก็ยกออกไว้นะครับ ทีนี้นะครับ กระแสไฟก็ไม่มีแล้วนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราขันน็อตตัวนี้นะครับ เป็นฝาครอบแพจอนะครับ ไล่ขันน็อตออก ไล่ขันออกแล้วก็แยกไว้นะครับ น็อตให้เรียงตามเดิมนะครับ อย่าสลับ เพราะว่าบางตัวอาจจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำให้ ใส่ผิดรูนะครับ มันจะทำให้บอร์ดเมนบอร์ดทะลุนะครับ เมนบอร์ดอาจจะเสียนะครับ ทีนี้งานเข้าเลยเสียเงินหลายพันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครใช้ iPhone นะครับ คิดจะเปลี่ยนเองก็ต้องระมัดระวัง นะครับ อย่าสลับนะครับ เรียงไว้ให้มันเป็นลักษณะเดิมประมาณนี้นะครับ เวลาเราใส่คืนจะได้ไม่งงนะครับ จะได้ใส่ถูกจุดถูกรูนะครับ ทีนี้ก็ยก ฝาครอบซีลออกแล้วก็วางไว้นะครับ ทีนี้ก็ทำการนะครับ แกะแพรจอนะครับ แกะเบาๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพรลำโพงแพรเซ็นเซอร์นะครับ โอเคเมื่อแกะเสร็จก็แยกจอออกไว้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็นำนะครับจอใหม่นะครับ จอใหม่มานะครับ มาลอง ต้องมาลองก่อนนะครับ ต้องทดสอบก่อนนะครับว่า จอที่เราซื้อมานะครับ มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะแกะซีลแกะอะไรออกจะประกอบเครื่องนะครับ ให้เราทำการทดสอบก่อน แพจอนะครับ ขยับหาช่องนะครับ หาช่องแล้ว แล้วก็ค่อยกดนะครับ ให้มันตรงแล้วก็ค่อยกดลง ถ้ามันไม่ตรงอย่าฝืนกดนะครับ เดี๋ยวซ็อกเก็ตมันจะแตกมันจะหัก ทีนี้เมื่อใส่แพจอแล้วนะครับ ก็ใส่ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับทีนี้เราก็ลองมาเปิดดูนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องมันบูตขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องผมเองนะครับ นี้นะครับเมื่อเรานะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับให้เรา ลองนะครับลองสัมผัสนะครับ ลองสัมผัส นะครับลองสัมผัสจอลองสัมผัสตัวเลขดูนะครับว่า มันนะครับ มีตรงไหน ผิดเพี้ยนไหมนะครับ นะครับเราก็ลองดูนะครับมาลอง ไล่ปรับแสงไล่อะไรดูนะครับ ว่าตรงไหนมัน ผิดเพี้ยนมีตรงไหนใช้งานได้ไม่ได้นะครับ ถ้ามีปัญหาเราก็จะได้ส่งเคลมนะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ค่อยประกอบจอนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรานะครับมั่นใจแล้วว่าจอไม่มีปัญหานะครับเราก็ทำการ กดพักหน้าจอครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ แกะขั้วแบตเตอรี่นะครับเพื่อทำการตัดกระแสไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อตัดกระแสไฟเสร็จแล้วค่อยมานะครับแกะแพจอออก เมื่อแกะแพจอออกแล้วนะครับ อันนี้ก็แยกตัวเครื่องเอาไว้ก่อน ทีนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะต้องมานะครับย้ายตัวลำโพงนะครับลำโพงพร้อมเซ็นเซอร์นะครับย้ายมาใส่ จอใหม่นะครับ ทีนี้นะครับตัวนะครับลำโพงมันจะมี น็อต3แฉกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นน็อต4แฉก2ตัวนะครับ เราก็ขันออกแล้วก็แยกเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อต4แฉกนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าของใครมันแกะไม่ค่อยได้นะครับให้ใช้ ให้ลองขยับขยับดูนะครับ แล้วก็ใช้ ไดร์เป่าผมนะครับหรือว่า hot air ในการ warm ให้กาวมันอ่อนตัวนะครับแล้วก็ค่อยแกะนะครับ เพราะว่ามันก็ ค่อนข้างจะเหนียวอยู่นะครับแต่ถ้าสำหรับของใครที่มันเคยแกะมาแล้วมันก็จะแกะง่ายนะ ทีนี้ เราก็แยกเอาตัวนี้นะครับมาใส่จอใหม่นะครับ ก็ใส่มันลงล็อกนะครับแล้วก็พับลำโพงมา โอเคนะครับ ทีนี้ก็ไล่ขันน็อตนะครับขันน็อตนะครับ ขันไม่ต้องขันแน่นนะครับเอาขันแค่ เกลียวมัน ชนก็พอนะครับไม่ต้องไปขันฝืนให้มันแน่นเหมือนขันน็อตรถนะครับอันนั้น อาจจะทำให้ จอมีปัญหาได้นะครับ ดันเข้าไปแล้วจอเป็นเส้นอีกนะครับเพราะฉะนั้น ให้เบาๆมือนะครับขันมาชนพอนะครับ เพราะว่าจอเทียบมันไม่เหมือนจอแท้นะครับจอเทียบมันก็คุณภาพมันก็อาจจะ สู้จอแท้ไม่ได้นะครับแต่จอแท้มันก็แพงแล้วก็หายากนะครับ ใครสู้จอแท้ไม่ไหวก็ใช้เป็นจอเทียบก็ได้นะครับ จอเดิมนะครับตัวนี้เป็นจอแท้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจอเทียบนะครับเป็นจอเทียบ ธรรมดานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ระหว่างทำการประกอบก็หาอะไรมาพิงนะครับ มาพิงตัวจอไว้นะครับเพื่อ เวลาทำงานจะได้ถนัดนะครับ กันจอล้มนะครับ ทีนี้ก็ไล่ใส่นะครับใส่แพรจอก่อนนะครับ ใส่แพรจอให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่แพร ลำโพงบนนะครับแพรเซ็นเซอร์ ระวังนะครับอย่ากระชากเดี๋ยวแพรขาดนะครับ ทีนี้ก็ไล่ใส่ขั้วแบตนะครับไล่ใส่ไว้ ให้มันเข้าล็อกของมันดีๆนะครับ แล้วก็มาใส่แบตตัวบนขั้วแบตตัวบน ทีนี้ก็ไล่นะครับประกอบ ตัวนะครับ ฝาครอบนะครับฝาครอบเมนบอร์ดครอบแพรจอนะครับ ขยับให้มันตรงรูนะครับ ก็ใช้ น็อต ไขควง3แฉกนะครับ แล้วก็ประกอบให้น็อตมันลงรูเดิมของมันนะครับ เพื่อความปลอดภัย 100% อันนี้ก็ขันกลับไปก็แค่น็อตมันชนก็พอนะครับไม่ต้องไปขันฝืน ให้มันแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวดันบอร์ดทะลุนะครับ แล้วก็ทำให้น็อตมัน หัวน็อตมันเสียนะครับ มือวางมือเบาๆนะครับไม่ต้อง ถึงกับแน่นเกินไปนะครับเอาแค่เกลียวมันชนปุ๊บพอนะครับ เพราะว่า iPhone มันทำน็อตมานะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับ มีโอกาสทำให้ ดันเมนบอร์ดทะลุได้นะครับเมนบอร์ดเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียงน็อตให้ดีนะครับ ให้มันตรงล็อกเดิม ต่อมานะครับก็ไล่จะใส่ตัวนี้ก่อนหรือตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่น็อตก็ใส่ตามเดิมนะครับ ถ้าไม่ชำนาญก็อย่าสลับนะครับ ก็ไม่ควรที่จะกองรวมกันนะครับให้แยกวางเป็นตัวๆนะครับ วางตามลักษณะเดิมนะครับ เวลาใส่เราจะได้ไม่งงนะครับ โอเคอันนี้ก็ใส่ฝาครอบ แบตตัวบนนะครับ ก็อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวน็อตกระเด็นหายนะครับ ใส่ประคองไว้ก่อนนะครับ ชนก็พอนะครับไม่ต้องขันฝืนแรงโอเค นะครับทีนี้นะครับเมื่อใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยก็ประกอบนะครับประกบลงนะครับ ให้ใส่นะครับให้ใส่ด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนนะครับมันก็จะมี ล็อกมีเขี้ยวของมันนะครับอยู่3ตัวนะครับ นี้ก็ประกบ ไอเอียงด้านบนลงก่อนนะครับ เอียงด้านบนลงปุ๊บแล้วก็ค่อยไล่กดลงนะครับ ไล่กดลง นะครับกดเบาๆนะครับอย่ากดแรง ทีนี้ก็กดด้านล่างลงก่อนก็ได้นะ ใส่แล้วก็ นะครับลองเปิดเครื่องนะครับ
อันโทรศัพท์เพิ่นมันรูดบ่ไป
<laughs> นะครับ เมื่อ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ครับลองสัมผัสดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคถ้ามัน โอเคเรียบร้อยนะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาก็ใส่นะครับน็อตกลับไปที่เดิมนะครับน็อตตูดนะครับ โอเค ไม่ต้องขันแรงนะครับไม่ต้องขันแน่นนะครับ เอาแค่ เกลียวชนก็พอนะครับเดี๋ยว เผื่อได้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอรอบหน้าจะได้ไม่แน่นจะได้ขันออกง่ายๆครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยน หน้าจอนะครับ iPhone 11 Pro Max นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับผมก็จะแปะไว้นะครับทั้ง หน้าจอเกรดธรรมดาแล้วก็หน้าจอ ตัว OLED เกรด A นะครับ ก็ขอนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม